ชิงมาโรบักเอาแล้วครับตัดหลังมาประเมศมีหลุดเดียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีกคุณผู้ชมครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นัดนี้ครับคุณผู้ชมครับทางเมืองทองครับทีมอันดับที่เจ็ดนะครับมีอยู่ ยี่สิบสาม แต้มนะครับใน matchday ที่ สิบหก วันนี้เปิดถิ่นธันเดอร์โดมดวลกับทางระยอง เอฟ ซี เป็นอันดับที่สามครับมีอยู่แต้มแข่ง สิบห้า นัดเท่ากัน โดยส่วนนัดนี้ครับทาง Football Gaming TM สิบหก ครับจัดจำลองการแข่งขันผ่าน Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายโดยทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางเมืองทอง ระยอง เอฟ ซี ด้วยนะครับ เอาตัวเด็ด หนึ่งคอมเมนต์ครับให้กำลังใจทีมรักได้เต็มที่เลยครับ ระบบของทางเมืองทองครับระบบ สามห้าสอง ครับผู้รักษาประตูเป็นกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับแนวรับมีทิซองโดซิโซโกอุตาคุนอฟครับแดนกลางมีพิชาสรวิทย์ครับรอนเซนปุรเชษฐ์คคณะรวมทั้งคู่หน้าเป็นโรบักและประเมศอภิไอครับ ส่วนทางระยอง เอฟ ซี ครับระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นกรกฎพิพัฒน์นัดดาครับแนวรับมีเดโกซิบาอัตโนยอดรักเอกชัยสำเรครับกลางมีพีรพัฒน์ลวินโมอ่องนะครับไอโตะรวมทั้งเจษดา อุดอาเป็นทางอาทิตย์และทางเซเนลจูครับ ก่อนไปรับชมเกมการแข่งขันครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสุขความมัน อ้าวตอนนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับเมืองทองครับมาในชุดสีแดงสลับสีดำครับบุกจากซ้ายมาขวาครับส่วนทางทีมเยือนระยองมาในชุดสีน้ำเงินบุกจากขวามาซ้ายสุดมันตรงนี้ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับ บอลอยู่ที่อาทิตย์ปุจินดาครับเก็บบอลตรงนี้ได้จิ้มมาที่ไอโตะครับยกมาแล้ว ซิโซโก้ ลงมาเก็บบอลแล้วฝากกลางมาที่โอตาคุนอฟ สายที่โรเลนเซนครับผู้เล่นที่ บี จี ปทุมปล่อยให้ทางเมืองทองมาช่วยในเลขสองตรงนี้นะครับ อาวินม่วงครับให้มาที่เอกชัยสำเร อิพัฒน์ให้มา คาตาโนะวางยาวมาแต่ โดนตัดบอลแต่ซิโซโก้ก็ยังแข็งแกร่งก็ไปเอาบอลคืนมาได้ครับ บอลขึ้นซ้ายมาโรเลนเซน ลาวินโมอองดักได้สวยครับ เจษดา ย้อนใหม่ที่ลาวินโมอ่องครับตักมาตรงกลาง สกัดทิ้งออกไปก่อนครับโรเลนเซน บอลฝากมาครับเจษฎาเลือกโยนมาตรงนี้มีมงแล้วขออีกทีนึงสกัดทิ้งปาเซนม้วนมาใหม่ครับฝากมาถึงปุรเชษฐ์ทอสเน็ต มาคำยกครับให้มาประเมศเอาเลยครับบอลมีชิ่งมาโรบักเอาเลยครับตัดหลังมาประเมศมีหลุดเดียวหลุดตรงนี้ลงกดโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ ว่าแล้วเป็นเมืองทองครับโอ้โหเรียกความมั่นใจมาต่อเนื่องครับเรื่องนี้เป็นน้องฟลอง ประเมศอาจวิไลคุณผู้ชมครับ โอ้ไม่ถึงสิบห้านาทีตอนนี้เมืองทองขึ้นนำแล้วครับ โอ้แล้วเป็นความมั่นใจที่พวกเขาเพิ่งเก็บชัยมาในนัดล่าสุดด้วยนะครับ โอ้เมืองทองไปเยือนลำพูนมาเอาชนะห้าประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหดูครับ แล้วตรงนี้มั่นใจต่อเนื่องครับผู้ชม โอ้ดูจังหวะที่ เอมิลโรบักครับโอ้นัดที่เจอลำพูนชนะ ห้าหนึ่ง นี่โอ้กดแฮตทริกเลยนะครับโอ้ตรงนี้ได้แฮตทริกโอ้ให้ทางประเมศอาจวิไลเต็มเต็มครับ ดูเล่นกันอยู่สามคนนะครับจุดเริ่มต้นก็เริ่มที่ประเมศนะครับ โอ้โหแล้วสุดท้าย โอ้ give and go เลยครับวิ่งมาแล้ว กดตรงนี้ฝีมือกรกฎพิพัฒน์นดานะครับเพื่อนร่วมทีมชาตินะครับวันนี้มาเจอกันในนามสโมสรคุณผู้ชมครับ เมืองทองขึ้นนำก่อนครับ หนึ่งศูนย์ แล้วหน้านั้นของเมืองทองนี่พวกเขาแพ้สองนัดนะครับที่เหลือนี่ชนะสามไม่มีเสมอเลยคุณผู้ชมครับ โอ้โห เอาลุยกันต่อครับตัวนี้ เจษฎามียกข้ามมาฝั่งซ้ายอิโตะไล่มาแต่โอ้โห ออกหลังไปครับ ส่วนทางระยองนะคุณผู้ชมครับก่อนจะเจอกับคู่นี้นะครับก็จะต้องเปิดบ้านดวลกับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์นะครับช่องของเราก็จะมองการแข่งขันครับจบแมตช์นี้ก็สามารถย้อนไปรับชมได้นะครับอ้าวตัวนี้ดอนเซนมีกดตรงนี้โอ้โหเต็มเสาแล้วมาอีกทีโดยเอมิลโรบักโอ้โหดูครับ ยังไม่ได้ครับ อืมเนี่ยเรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับที่แอดมินจำลองการแข่งขันเนี่ยจำลองการแข่งขันในวันที่ สิบสอง มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับดังนั้น นะก็จะเป็นข้อมูลที่ก่อนคู่นี้จะเจอกันก็จะมีแมตช์อย่างที่เรียนไปครับระยองเปิดบ้านดวลกับ บี จี ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งระยองและ บี จี ทั้งคู่เลยนะครับ ลุยใหม่ครับโรเลนเซน ดึงจังหวะมา หาช่องครับข้างหน้าโรบักขยับแล้วครับ ผู้เล่นของทาง เอ ซี มิลานด้วยนะครับเนี่ย เอมิลโรบักให้มาคาคำยก หมุนใหม่ครับกลับมาที่สรวิทย์ผ่านทอง ปุรเชษฐ์ทศเนตให้มาสรวิทย์จับบอลมาคาคณะขอลงกดโอ้โหดูครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอนาคตไกลของทางเรื่องเมืองทองนะครับ โอ้จังหวะที่ปุรเชษฐ์ให้มาแล้วสรวิทย์ขอมาแล้วนิดมีช่องกดเลยครับแต่บอลไม่ตรงกรอบครับ ทางฝั่งของระยองนะผู้ชมครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานี่ก็มีแพ้เพียงแค่นัดเดียวครับ ชนะสองนัดครับโดยนัดล่าสุดก็สามารถไปเยือนเอาชนะทางขอนแก่นได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็แข่งไปสิบห้านัดครับ โอ้เทียบเท่ากับทางระยองเลยผู้ชมครับ เอาเป็นใหม่สรวิทย์พานทอง บอลเบิร์นมาฝั่งซ้ายลอเรนเซนมียกเข้ามาในกรอบอีโมงชมย้อนหลังมาครับอ้าวแต่ถูกตัดไปแล้วครับ ธีรพัฒน์ครับเปลี่ยนแกนบ้าง มาข้างหน้าตรงนี้ เจษดา สเตเนลจูเนียร์ยกมา โอ้อ่านเกมไม่ได้ดีครับเก็บบอลมาที่ทางซิซองโด เอ็ดของเมืองทองตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสามแต้มนะครับและอีกสิบหกแต้มนี่เป็นของทางฝั่งระยองทีเยือนครับมีอันดับที่สิบสามนะครับข้อมูลน้ำที่สิบสองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอาลุยกันครับโอ้มันมากันทั้งคู่ครับตรงนี้ โรบักเก็บบอลได้ไหลมาฝั่งขวา ดูระยองก็ช่วยกันสกัดไว้ได้ดีครับอวินมอง กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับ อิสโก โอ้สามสิบสี่นาทีผ่านนี้เขาตัดเกมได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ โรบักให้มาสรวิทย์พานทองจิ้มมาประเมศมีพื้นที่กดตรงนี้โอ้โหบอลพุ่งเหลือเกินครับ โอ้แต่ยังไม่ผ่านมือของทางกรกฎพิพัฒน์นดาครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ครับ อ่า ไปมาก ประเชษทอดสนิทครับ บอลไว้ดูครับโอ้โหสเต็ปซ้ายออกขวาตรงนี้ทำได้ดีครับแล้วประเมศตัดจ่ายไปแหมไม่ถึงมือโรบักครับ เอ็กซ์ สอง เนี่ยเมืองทองเนี่ยมีเสริมทัพก็มีพัฒน์สัตธรรมจากทางการท่าเรือนะครับณัฐวัฒน์โอบันทรงนะครับจากระยอง เอฟ ซี นะครับกลับจากการยืมตัวคุณผู้ชมครับแล้วก็มีวินโรเลนเซนนะครับ สองเชียงอื่นนะคุณผู้ชมครับโอ้โหเอาเสริมทัพกันเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าลำหน้าของทางเมืองทองครับกรกฎ เป็นครับ เป็น ย่ายกเลิกสัญญายืม กับจักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับ ณัฐวัฒน์ ครับแล้วก็มีโอบาวเลย ปักยาที่ สี่คุณผู้ชมครับโอ้แต่ตรงนี้ ระวัง ระวังกันหน่อยครับ เออก็ฟาวชัดเจนครับตรงนี้ ส่วนทางระยองคุณผู้ชมครับพวกเขาก็จะทางกันตพลขีดแดงนะครับที่จากที่พ่อครับบูโน่กันตาเฮเด้นะครับเรามีโรซี่จาก เอ ทู เอฟ ซี รถจอห์นแฮนจาก จากยองแท็กซิติเซนคุณผู้ชมครับ แล้วก็มี กนกพลพฤษภาคมเลิกสัญญายืมครับแมสซี่อิสลามีเดวิดว่านะครับ วัดนะครับพอสุวัฒน์จาก บอลแสงวงคุณผู้ชมครับอ้าวนี้อัปเดตตลาดซื้อขายรอบสองครับโอ้โห มาดูจังหวะตัดฟาวกันบ้างคุณผู้ชมครับปรเมศวร์ อาจวิไลครับ ต่อโซนย้อนกลับมาแล้ว กลายเป็นถูกตัดฟาวแล้วครับเดี๋ยวดูครับจังหวะฟรีคิกน่าสนใจครับ เวลาหนึ่งนาทีครับช่วงท้ายเกมตรงนี้ครับบอลมียกมาสรวิทย์ผ่านทอง ให้มาลอนเซน จ่ายตรงนี้ไปติดแต่เจษฎานิดหวนบอลมาครับให้มาอิโตะแล้วผู้ตัดสินครับมาเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนครับหนึ่งศูนย์ของทางเมืองทองครับที่ขึ้นนำ สู่โดยประเมศวร์ อาจวิไลครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางที่ตลาด ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลในส่วนของครึ่งเวลาหลังครับ อ้าวตัวนี้ครับ เมืองทองขึ้นนำหนึ่งศูนย์ไปก่อนแล้วตรงนี้โอ้โหดูครับ ว่าโชคโชว์การของทางอาทิตย์บุตรจินดาคุณผู้ชม โอ้โหเมืองทองต้องระวังครับโอ้เริ่มเกมมาครึ่งหลัง โอ้มีบ่งเช็ดของเซโนจูเนียร์ครับ โอ้แล้วเขาสูงใหญ่อยู่แล้วครับ โอ้กลายเป็นเมืองทองต้องระวังนะครับดูความเร็วของอาทิตย์ตรงนี้ เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถสมัครสมาชิกตั๋วดูบอล Membership ของเราได้นะครับคุณผู้ชมสามารถรับสิทธิพิเศษรับชมคู่นี้ก่อนใครและมีบิ๊กแมตช์คลาสสิกในตำนานครับมาฤดูกาลก่อนๆฤดูกาลเก่าๆให้คุณผู้ชมได้หวนกลับมาคิดถึงครับทยอยอัปเดตมาสำหรับท่านสมาชิกตั๋วดูบอล Membership ครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่านสมาชิกล่วงหน้าเลยท่านผู้ชมครับ มาใหม่ครับ กิติพงษ์ภูแถวเชือกครับให้มาที่ซองโด ข้างหน้ามาครับธนาคำยกครับฝากกลางมาวงศกร ก่อนเปลี่ยนแกนมาเอกชัยโอ้โหเอาออกไปยาวๆก่อนครับโอตาคุนอฟ ไหลมาที่ลอเรนเซน รวิทย์ย้อนใหม่บอลมียกเข้ามาข้างในแม่กรกฎ ดักไว้ได้ครับ แล้วบอลที่ทุ่มมาครับ โตให้มาเซโนจูเนียร์ สายที่พิรพัฒน์ ขึ้นมาที่ยอดรักนาเมืองรักครับ บอลมียกม้วนขึ้นมาโอตาคุนอฟโหม่งสกัดแล้วสรวิทย์ครับมีแปรยัดเข้ามาโรบัก พลิกได้ไหลซ้ายหล่นเซนความเร็วมีครับดวลกับทางคาตาโนะครับแนวรับไวเก่าชาวญี่ปุ่นตรงนี้ บอลม้วนใหม่ครับหาเหลี่ยมได้ไหมโดนรุมสองครับโอ้โหแต่ลวินโมอองมาช่วยปั๊มบอลแล้วเก็บบอลได้เลยครับ เดี๋ยวก็ซิวาครับให้มาที่ทางคาตาโนะเลือกวางบอลยาวๆครับแหมเป้าอยู่ที่เซโนจูเนียร์เนี่ยครับพักบอลได้ครับ เอาแล้วเกมขึ้นขวามาเอกชัยสำเร็จจ่ายไปแล้ว ขายาวๆของเซนเกี่ยวติดแล้ว ทางเกมปุ๊บ ต้องเซตขึ้นมาใหม่ครับปรวิทย์ดักได้ โรบะครับย้อนที่วงศกรครับ มีลงมาใหม่เหมือนกันนะครับเมืองทองตัวนี้ครึ่งหลัง ผลงานสามนัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันผู้ชมครับเมืองทองเนี่ยไม่เคยแพ้ระยองนะครับ ก็เต็มที่ก็คือเสมอกันนะครับแล้วก็อีกสองนัด ชนะได้คุณผู้ชมครับ เอาดูบุญศิลป์เป่าแล้วครับจังหวะที่ ลำหน้าครับนิดเดียวคุณผู้ชมครับ การขึ้นได้ทันครับ ล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะคุณผู้ชมครับทางระยองเนี่ยพวกเขาสามารถเปิดบ้านเสมอกับทางเมืองทองได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งคุณผู้ชมครับโดย ทาง องค์เมืองทองนี่สถาพรนะครับที่ตัด ช่วงท้ายครึ่งแรกก่อนครับก็ ปินโต้คุณผู้ชมครับมาไล่ตีเสมอได้นะครับ อ้าวแต่วันนี้ก็ มีกันใหม่ครับ หนึ่งศูนย์ ที่เมืองทองขึ้นนำครับ ยังไม่จบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้คุณผู้ชมครับ เอกชัยสำเรครับดูจังหวะเมื่อ ไปแล้วเข้ามาข้างหลังครับ ก็ ให้มาที่นะ วิ่งชี้ทำทางครับ ประวิทย์ข้างหน้ามีครับพิชาให้มาโรบัก โรบักจะพลิกมาเอกชัยตักบอลแม่นครับแล้วกลายเป็นเกมสวนบ้างส่วนตรงนี้อิโตะให้มาสเตนิโอจูเนียร์ถึงทางอิโตะครับ อิโตะมีเลาะมาตรงนี้อ้าวถูกเกี่ยวแล้วครับเป็นเกมสวนของทางเมืองทองบ้างครับคณะเลือกตักมาแล้วโอ้โหเกี่ยวดูดสวยเลยครับแล้วปรเมศตรงนี้โอ้โหมีติดเซฟโรบักยังเกี่ยวได้เกี่ยวได้ตรงนี้เอาเลยครับคืนมาลงเซนกดขวามาถูกสกัดไปก่อนครับโอ้โหเมืองทองหนีห่าง สองศูนย์ ไม่ได้ครับ โอ้โห ฤดูกาลที่ผ่านมาเล่นที่บ้านเมืองทองตรงนี้ครับย้อนไปก็เป็นเมืองทองเอาชนะทางระยองได้ สี่ศูนย์ ครับตอนนั้นมีไฟแดงด้วยนะครับทางฝั่งระยองผู้ชม เอา นี้ ยังแค่ หนึ่งศูนย์ ครับเจ็ดสิบเจ็ดนาทีผ่านอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้แล้วบอลโยนมาโอ้โหดูราชิมาดวลกับโรบักสนุกเลยครับสูงใหญ่กันทั้งคู่ครับ มาอีกทีนึงตรงนี้ไม่เหลือแล้วครับ ไม่เหลือเลยครับปรเมศ อาจวิไลครับโอ้โหแล้ว ยิงสวยซะด้วยตรงนี้กลายเป็นมีลุ้นแฮตทริกเอาต้องไปต้องระวังครับโอ้ยศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับนั่นน่ะโอ้ยดูครับ เออจะเป็นปรเมศแล้วครับ โอ้ส่วนแนวรับข้างหลังก็คาตาโนะมีคุยกับทางเอเชสันเรแล้วครับ โอ้ตอนนี้เมืองทอง หนีห่างเป็น สองศูนย์ เอาจนได้แล้วครับผู้ชมครับดูจังหวะที่ขึ้นหม่งตรงนี้ครับแล้วสกัดมา ไปเข้าเหลี่ยมเข้าทางของทางพิชาครับดีดขวามานะแปะนิดเดียวครับ โอ้โหเราหันมาที่เท้าตรงนั้นมันเป็นเท้าขวาของประเมศนะคุณผู้ชมครับ จังหวะที่แปะมาครับแล้วเปิดทัดดีครับจังหวะเข้าประกบห่างไป โอ้โห หนึ่งถึงสอง เก้าก็มีพื้นที่ให้ได้ซัดหนีมือกรกฎพิพัฒน์นัดดาไปครับ ศูนย์ไปเลยคุณผู้ชมครับ อืมแล้วเปลี่ยนตัวมาเพียบเลยครับทางระยองครับเติมมาสองคนครับเดี๋ยวดูครับกับช่วงเวลาที่เหลือครับ โอ้ รถส่วนทาง ส่วนของผู้เล่นที่เพิ่มเติมเข้ามาตัวนี้โอ้โหมีอัด อัดกันแล้ว ยังไงครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ตัดฟาวใส่ทางซิโซโก้ครับ อืมไม่ได้ตั้งใจครับเอาหาบอลทั้งคู่ครับ โปรแกรมในนัดถัดไปคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทางระยองเนี่ยก็จะเปิด เก้ามกราคม หกสิบแปดคุณผู้ชมครับ โอ้ว้าว ไปให้กับทุกทีมในไทยลีกนะคุณผู้ชมครับ รวิทย์พันทอง ไม่มาเลย ย้อนมาครับ โดนแม่มา ไม่ดีเลย ตักข้ามตรงนี้ซิโซโก้มาทางไหนไปทางนั้นก่อนครับแล้วออกอีกทีนึง ทีตรงนี้เทพิทักษ์ อ่านขวามาเอกชัยสำเร็จ ได้ครับย้อนกลับ นี่ ราชบุรี เอฟ ซี นะครับวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไทยหกสุดมันกันนะคุณผู้ชมครับช่วยให้ไทยลีกโด่งดังไปด้วยกันครับ อ้าวนี้วงศกรเปิ้ลยาวๆมา เอา ยังหาประตูตีไข่แตกเหมือนกันครับทางทีมเยือนระยองอ้าวแล้วตรงนี้เป็นเกมสวนครับประเมศเอาเลยครับบอลตัดหลังมาสวยๆหลุดเดี่ยวตรงนี้รอเล่นเส้นตรงนี้ไม่เหลือเลยครับ สามศูนย์ ปิดกล่องไปเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูครับ แล้วเป็นลอรินเซนคุณผู้ชมครับ ดูสายตาเฉียบคมของประเมศอีกแล้วครับมีส่วนร่วมการทำประตูครับดูครับมากอดกับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่เลยครับ โอ้กลายเป็นประเมศมีส่วนกับสามประตูเลยครับตัวพลิกตรงนี้มาครับเราตัดอ้อมหลังเลยไม่ล้ำครับ โอ้โหเอาชนะไล่จากคาโตโน่ได้แล้วดูครับ เลือกจี้เข้ามาในกรอบแล้วซัดแบบนี้ไม่เหลือเลยครับ ดูครับจับบอลแรกครับสำคัญจริงครับเราเล่นต่อได้ครับแอสซิสต์ให้เพื่อนเลยครับประเมศอภิไลครับ แล้วบอลที่วิ่งตัดลายเข้ามาเลือก โอ้โหแตะเข้าหาพื้นที่กลางมันเลือกได้หมดนะครับซ้ายขวา โอ้แต่ที่เราเซนเลือกขวาครับก็ สามศูนย์ทันทีครับผู้ชมครับ เอาละครับตรงนี้คุณผู้ชม บอลมีศาสตร์ยาวขึ้นมาครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยคุณผู้ชมครับ เอาขอบคุณผู้ชมนะครับเมืองทองสามารถชนะทางระยองซีในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมสมาชิกนะตัวระบบ membership สุด